ใครมันร้องเพลงวะเนี่ย <laughs> แม่ล่ะ โอเคครับ ก็สวัสดีครับทุกท่านนะ อย่าลืมพบ game lucius ใน part ที่10นะครับผมนะฮะ โอเค วันนี้นะครับ เราจะมาทำภารกิจ เราต้องฆ่า อะไรอ่ะ แนนซี่เหรอ นั่นสินะ แม่ครับ ก่อนที่แม่จะเสีย ร้องเพลงผมฟังนะเพลงดิครับ โอ้โห เป็นบทเพลงที่ซาบซึ้งกินใจเหลือเกิน วันนี้คงจะเป็นวันสุดท้าย โอ้ปลั๊กเสียบได้ แล้วไงอ่ะ ต้องมีของที่แถวๆนี้แน่นอน เฮ้ย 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 แหมอ๋อ เขาเห็นเรานะครับ โอเค โอเค แสดงว่าเราต้องห้ามให้เขาเห็นใช่ไหม มีอะไรปะวะ กาวสองหน้า เฮ้ย เดี๋ยว อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อ๋อ ตะปูมันรวมกันได้เหรอ เยี่ยมเลย แล้วทำไงอ่ะ เฮ้ย เรายิงได้เลยปะวะ ยิงไม่ได้อ่ะ ทำไมวะ เอ้า เดี๋ยวนะ ทำไมอ่ะ เดี๋ยวผม ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรไม่ได้อ่ะ อู้เห็น หรือว่ามันไม่มีไฟ เราต้องไปที่ ห้องปั่นไฟระบบปั่นไฟเปล่าวะ แล้วห้องปั่นไฟมันอยู่ที่ไหนวะ อ๋อ นี่ไง อ๋อ นี่ไง เข้าทางนี้เหรอ ใช่ไหม โอเค เอ้ย ไม่เห็นใช่เลย ไม่น่าใช่ ทางไหนวะ ทางนี้ป่ะ เฮ้ย นี่มันห้องหนังสือ ผมเดินไกลไปแล้ว มันต้องมีสักห้องหนึ่ง ฝั่งหนึ่งแน่เลย น่าจะเป็นฝั่งตรงข้ามนะครับผม ใช่ไหม ไม่ใช่ มันเดินไปทางเนี้ย เดี๋ยว ติดอะไรวะ มันต้องเป็นห้องไหนสักห้องหนึ่ง หรือเป็นห้องใต้ดิน อาจจะเป็นไปได้ครับท่านผู้ชม โอ้กระตุก ห้องใต้ดินเป็นตรงไหนวะ ห้องนี้ไม่ได้มานานแล้ว อยู่ทางนี้ อ๋อ นี่ไง ใช่ปะวะ อ๋อ นี่โอเค ใช่ด้วยครับท่านผู้ชม ทางนี้แหละ <laughs> โอ้ยังอยู่เลยเหรอ อ้าวหวัดดี นายยังอยู่นี่อีกเหรอ ไหนวะ นี่มันเป็นห้องปั่นไฟป่ะวะ นี่มันหลอดพวกหลอดแอมไฟนี่หว่า อุ๊ย กุญแจอะไรอ่ะ ไม่รู้นะครับกุญแจอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะ นี่เหรอ ไฟฮอต ไม่น่าใช่ มันต้องมีอะไรแถวๆนี้นะ โอ้ อ๋อ นี่ไงเป็นแอม เป็นคล้ายเหมือนแบบ เป็นแอมแปร์ไฟประมาณนั้นป่ะ แล้วเราต้องทำอะไรอ่ะ อ๋อ ใส่ไปดีๆได้ อ๋อ ไฟติดแล้ว <laughs> แนนซี่ โอเค โอ้ อะไรอ่ะ ชิบหาย เขาบอกว่าก่อนที่ ไอพ่อเราจะกลับมานะครับ เหมือนเขารู้อะไรบางอย่างแล้วนะคะ ว่าเราเป็น รู้พิธีกรรมอะไรบางอย่างอย่างนี้เหรอ ออกไม่ได้อะ เอาแล้วกูจะไปไงวะเนี่ย ก่อนที่พ่อจะมา ห้องนี้ไม่น่าใช่ ออกก่อนเว้ย โอเค ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ พ่อหนุ่มรูปงาม นี่เดินง่ายๆ มาถึงรวดเร็ว คุณแม่ครับ คุณแม่ได้ตายแน่นอนครับ ผมสัญญา เดี๋ยวติดอะไรวะ โอ้โห เดินไม่ได้อีก เดี๋ยวนะ ไม่ใช่แผนที่ เราต้องใช้นี่ใช่ไหม ยิงเลยป่าวะ เราต้องเสียบปลั๊กเหรอ อ๋อ เดี๋ยว <laughs> อะไรเนี่ย เติมลมเหรอ ใช่ไหม เฮ้ย นี่ไง อ๋อ วางไว้ตรงนี้ โอ้พ่อกำลังมาพอดี โอ้โห โอเค เราต้องบังคับนะต้องเปลี่ยนพลังจิต พ่อเดินมาว่ะ อย่าหยิบนะเว้ย โอ้เกือบแล้ว โอเค ได้อยู่ จะเป็นยังไง จอดำ โอ้โห เราบังคับ โอ้โห ดูมือครับ เหมือนการบังคับ โอ้โห หยิบ โอ้โห มี สายสืบกับตำรวจมาสองคน มากันสองคน ทำอะไรอ่ะ แม่ไม่เอะใจเลยเหรอ โอ้โห ทะลุจมูกแบบนี้ <laughs> ไม่ต้องถามถึงนะว่าไปศัลยกรรมจมูกที่ไหนมาเนี่ยครับ บอกเลยว่า คนบังคับอยู่ด้านหลังนั่นเอง <laughs> เอามือสั่น เอา
What have I done?
โอ้ my god
No. No, this can't be! I swear, it wasn't me!
ไม่ได้ทำได้ไง
Boy,
เอาหาว่าเราทำเฉย
The whole thing.
เอ็งคนทำ นี่ เอ็งคนยิงนี่
It's over now. You're under arrest.
ไปไปไปอู้
Stay with the kid. I'll go after him.
I'll call for backup.
ยามโดน ต่อย
He eluded us, somehow,
ทีหน้าเลือดสาด เลย
until we finally caught him in the act.
พระเจ้า
All the
In flight.
เรามาถึงที่นี่เฉยแล้วครับ
Caucasian, early 40s. Proceed with caution.
อะไรอ่ะ
Suspect may be armed and dangerous.
เหมือนพลังเราจะไม่พอเหรอ
Yeah, that Charles.
มันมองได้อ่ะ
Try to get a child psychologist in here.
หรือว่าเราต้องใช้ พลังจิต
We got a kid here who's just seen some
ใช้บังคับได้ มันมีไม้กางเขนอยู่ครับ 1 2 3 จุด
Okay, son. There's nothing to be afraid of anymore.
อะไรครับ
Just try to relax if you can.
โอ้โห เราต้อง มันมีคนจับตามองเราอยู่ใช่ไหม
What the hell?
โอ้ พลังมันใช้ไม่ได้ด้วยนะ มีพลังหมดด้วยนะ อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว เราต้องยิงล่อพลังจิตใช่ไหม อยู่นี่ อยู่นี่ อียา ไอ้ยา นี่ อันนึง <laughs> แล้วไงอ่ะ เฮ้ย อันนี้ได้อยู่ ดีครับ ต้องทำแบบนี้ ยิงรอบโดยพัดลม แล้วยังไงต่อ อ๋อ บังคับ อย่างนี้ใช่ไหม พัดลมจงระเบิด โอ้โห เด้ง โอ้โห อย่าบอกนะว่า จะฟันคอ จะฟัน โอ้โห ไม่โดนคอเว้ย เละแน่นอนหน้า เละ อื้อหือ มันโหดไปไหมวะ โอ้โห จงเติบโตด้วยพลัง แล้วไงคะ แล้วไงอ่ะ ดูเสียดผู้หน้านิ่งนะครับ ตอนนี้เขากำลัง โอ้โห กำลังก้มหน้านะครับ แล้วพลังเพิ่มขึ้นอย่างกับซุปเปอร์ไซย่าโฟ โอ้โห แม่เจ้า เบ่งพลังซุปเปอร์ไซย่าออกมาเนี่ย โอ้โห แม่งเผาบ้านเลยเหรอ เอางั้นเลยนะ สุดยอด อุ้ยใกล้จบแล้วครับ The end it อ้าวอ่านไม่ทัน อะไรอ่ะ มีให้เลือกด้วยเหรอ มีไฟกับจิ๊กซอว์ ผมขอเรียกแบบนั้นละกันไฟกับจิ๊กซอว์ เลือกเป็นไฟได้ไหม เลือกเป็นอะไรวะไม่เคย มีแบบนี้ด้วยเหรอ เอ๊ะมันจะเป็นแบบไหนกันนะ หรือว่าเป็นการจบคนละแบบกันเนาะ เฮ้ยอาจจะเป็นการจบคนละแบบก็ได้นะ เฮ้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 กูเผาบ้าน โอ้โห สว่าง โอ้โห lucius แม่งเผาบ้านเลยเหรอ โอ้โห ใครวะนั่นน่ะ นี่พ่อเรากำลังวิ่งหนีอยู่ ไฟไหม้ตอนฝนตกแล้วไม่หนีออกหน้าประตูอะ โอ้โหหลวงพ่อกู ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับ เดินมาทางนี้ครับ slow life ยังหล่อ
Leave, you unholy spirit! I command you to leave this child alone!
มันขับไล่ปีศาจเนี่ยครับผม ปีศาจอะไรวะ ปีศาจที่อยู่กับเราเหรอ ไม่มีอ่ะมีแต่เราที่อยู่มีพลังไฟอย่างเดียว มีให้เลือกอ่ะอุ้ยชิบหายมาแล้วเราต้องกำจัดใช่ไหม โอ้โหแล้วมาสองคนด้วยนะ
Leave, you unholy spirit!
โอ้โอ้
I command you to leave this child.
โอ้ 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 โอ้โอ้เดี๋ยว มาไล่ลำเป็นบทเพลงพลัง คืนเต่าวัดวัดวัดไม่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  พลังคือเต่า วัด พลังกู โอ้โหพลังเราอยู่ใกล้มันแล้วพลังเราจะหมดแล้วต้องขออภัยด้วยแป๊บนึงเสียงนกต้องตีบ้าไอ้บ้าเอ้ยกูเกลียดมึงอีอี กูเกลียดมึงอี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  ตายตาตายแล้วหนึ่ง slow life แบบ slow motion ทากันแดดแล้วก็โจมตีเข้าไป เสียงนกคุณจะดีมาก กูเบื่อเสียงนกมากนะฮะ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นการบูชายันแบบขั้นเทพ <laughs> โอ้โหแม่เจ้า จะสโลกันอีกนานไหมเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ นี่มันต้นตีอะไรเนี่ย ลายลำเป็นพลังชื้นเตาอ้าว โอ้โหพลังมาแล้วเว้ย โอ้ เสาบ้านหักแล้วครับ ยังไงอะ โอ้โหนี่พ่อเรานี่หว่า หนีไม่มีทางหนีแล้วเพื่อน มีทางเดียวคือหน้าประตู ให้เรียกเอา โอ้โหคิดจะโดดออกจากหน้าระเบียงใช่ไหม จ๊ะเอ๋ ว่าไงครับ มีอะไรมองหน้าผม เฮ้ย โอ้โห มันฉลาด มันหยิบถังดับเพลิงมาแล้วไงอะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวนะ มันพ่นใส่เราเหรอ เราทำงี้ได้เหรอ What the fuck game over เลยล่ะ เอางั้นเลยนะ ถึงกับ over เลยเหรอ อ๋ออย่างนี้ได้เหรออ๋อ ผมตั้งใจมึงล่อเข้ามาใกล้ๆเนี่ยมาโดนไม้ โอ้โหจบแบบ โคตรเร็ว โอ้โหจบแบบอย่างรวดเร็วเนี่ย เรียบร้อยครับ <laughs> เป็นการจบที่แบบว่า โคตรเร็วนะ เร็วมากจริงๆโอ้โห สุดยอด นะครับจบแล้วนะฮะ ผมยังมึนตึ๊บอยู่เลยเนี่ย จบแล้วเหรอ จริงๆเลยนะ จบแล้วครับท่านผู้ชมครับ มันมีสองอย่างให้เลือกครับสมมุติถ้าผมเปลี่ยน อันนี้ผมเลือกแล้วนะถ้าลองเป็นอันนี้ล่ะ มันจะเป็นแบบไหนอะผมไม่รู้นะ ผมคิดว่าอาจจะเป็นแบบจบแบบดีๆก็ได้หรือจบแบบปริศนา ลองดูซิ ว่ามันจบแบบไหน หรือแบบเดียวกันหมดเลย หรือว่ามันคล้ายกัน ไม่รู้นะครับ แต่เราใช้พลังไฟอ่ะ เหมือนเดิมอ่ะ อ๋อนี่ไง หลวงพ่อเดินมาแล้ว ครับ
Take out your crosses. They will weaken him.
ได้ไงอ่ะ เราชี้ โอ้ โดนตัวตัวเหรอ เอางั้นเลยนะ
Leave, you unholy spirit! I command you to leave this child alone.
ชิบหาย เราต้องทำอะไรบางอย่างครับท่านผู้ชม
Leave, you unholy spirit! I command you to leave this child alone.
เราทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ โอเค
Leave, you unholy spirit! I command you to leave this child alone.
แต่มัน โอ้โห ตอนนี้ผมทำอะไรไม่ได้เลยครับท่านผู้ชม
In the name of Jesus Christ, I command you!
ผมตายแน่ มีอยู่สองอย่างให้เลือกครับ ผมตายแน่ เดี๋ยวผมลองดูใหม่ งงว่ะ มันมีสองพลังให้เลือก
In the name of Jesus Christ, I command you!
ผมว่าไม่น่าจะมีแค่เพียงเท่านี้ แต่มีแค่นี้จริงๆ
In the name of Jesus Christ, I command you!
อ๋อ นี่เหรอ อย่างนี้แหละ หยิบ ใช้พลังกับโทรทัศน์ อย่างนี้ก็ได้แหละ ใช้พลังกับโทรทัศน์นะครับผม เอางั้นเลยนะ แล้วไงอะ ทำอะไรไม่ได้เนี่ยตอนเนี้ย ประตูก็ยังเปิดไม่ได้เลย แต่เดี๋ยว หรือพ่อหายไปไหนวะ เปิดลิ้นชักอะไรก็ไม่ได้นะ หรือว่าเราต้องใช้กุญแจ ไม่มีอะไรเลยครับตอนนี้ในตัวผม แย่แล้ว เราต้องทำอะไรบางอย่างวะ มันต้องมีอะไรบางอย่างที่เป็นพิเศษ ต้องมีทางออกแน่นอน ดูให้ดี ดูให้ดี ใช้พลังจิตกับอะไรได้บ้างวะ หน้าต่างประตู หลอดไฟ ไม่ได้ พัดลมไม่ได้ นี่เหรอ อย่างนี้เหรอ อ๋อนี่ อย่างนี้เหรอ โยนใส่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ นี่มันหลวงพ่อนี่หว่า เอางั้นเลยนะ เอ้าเมื่อกี้หลวงพ่อกูหายไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยหลวงพ่อมาไว้เฮ้ย เอ้า ไม่ ชาร์จแล้วก็ปล่อยใส่ ที่มืออะ lucius เร็ว ใส่มันดิ ไม้กางเขนมันร่วงแล้วเว้ย ตายโอ้โห ถึง โอ้โหแบบดูเดือดมาก สวัสดีครับหลวงพ่อ ลาก่อยนะ โอ้โห มีจบหลายอย่างนะครับ ไอ้นี่ตัวหนึ่ง เราไกลจากบทสวดไม่ได้เลยเหรอ เราต้องทำอะไรบางอย่างครับไม่งั้นโอเวอร์แน่ เราวิ่งตามมันไม่ได้เหรอ บังคับเลยไม่ได้เลยเหรอ เฮ้ยเมื่อกี้ที่ผม ไอ้นี่ไฟเฉย เฮ้ยเมื่อกี้ที่ผมเข้าไปใกล้มัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยว อะไร เดี๋ยวนะผมรู้แล้วผมอาจจะแพ้ตอนนี้ ผมอาจจะแพ้ยอมแพ้ไป เหมือนเราต้องเข้าไปใกล้มันนะมันจะยากขึ้น โอ้ <laughs> สะดุดเลย ตันเลยกู โอเค เดี๋ยวนะเอาเลยเหรอ ไปดิไปดิ พอเราเข้าไปตรงนี้นะฮะ ไม่ได้อะ เอ้า เมื่อกี้มันทำได้ไงวะ อะไร ฮะ ไปดิไปดิเด้อ เฮ้ยทำอะไรไม่ได้เลยอะ งงว่ะ ยิ่งเล่นยิ่งงง ตายใจเวน ตายซะตายซะ โอ้โหทำอะไรไม่ได้ครับท่านผู้ชม เมื่อกี้นี้พลังไฟมาจากไหนวะ ผมไม่เข้าใจ เฮ้ยเดี๋ยว แล้ววงล้อนี่มันคืออะไร หรือเราต้องมายืนตรงนี้ อาจจะใช่ก็ได้ เดี๋ยวเราจะมายืนตรงนี้ โอเคเราจะได้พลังไฟใช่ไหม อ๋อเฮ้ย what the fuck โดนเฉย เกาหัวแป๊บเดี๋ยว โอ้โหกระโดดพุ่งหน้าต่างไป รอดครับรอด รอดนะ ยกมือครับสวัสดีครับ โอ้โห ปักครับ แบบนี้ครับ ฉากจบแบบนี้ไม่โหดสัตว์ แม่เจ้า อันนี้เป็นพ่อเราเหมือนเดิมนะ เขาหาวิธีหนีเหมือนเดิมนะครับ ลองกดค้างไปดู เขาได้ทำอะไร เหมือนเดิมครับท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ไม่หัก เราอาจจะต้องสะกดจิตเขา ใช่ไหม แล้วก็ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ เวนเอ้ย โอเค ไม่ได้อีก ผมว่ามันมีวิธีเว้ย เราต้องสะกดจิตมันมา กับไอเนี่ยได้อยู่ แต่มันเห็นเราใช่ไหมหรือว่าเราต้อง อย่างนี้มัน พอมันหยิบปุ๊บ เราก็ หรือจังหวะมันเห็นเราวะ อาจจะเป็นไปได้ มันยังเห็นอีกเหรอ มันเห็นเราแน่เลยวะ ใช่ไหม มันเห็นเราแน่เลย มันทำอะไรไม่ได้ครับท่านผู้ชม เวยนะแป๊บนึงนะ โอเคครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ ก็คือผมเคลียร์ขาดด่านจบ ฉากจบอีกด่านไม่ได้นะครับ ก็คือ มันเหมือนกับว่า มันทำอะไรไม่ได้อะ แล้วมันแบบว่า เข้าใจบ้างก็คือผมสะกดจิตพ่อนะฮะ แล้วก็ให้มาหยิบรูปปั้น แล้วมันก็จะปล่อยถังใช่ไหม แล้วเหมือนเราจะหยิบถังหรือทำลายถังมันก็ได้นะ ก็คือ แต่ว่า จังหวะที่ผมเปลี่ยนพลังจิตเท่านั้นแหละ พอมันก็จู่ๆมันก็บั๊กถือถังเลย ก็เลยทำให้ไม่รู้ว่าฉากจบอันนี้มันบั๊กหรือเปล่านะ ก็ ถือว่าเฟลไปนะครับ ก็สำหรับ lucius ก็ต้องขอจบกันเพียงเท่านี้ไปเลยนะฮะ ก็ค้างคากันนิดนึงนะครับ แต่ถ้ามีข้อมูลอะไรก็บอกกล่าวกันได้นะ เราจะมาแก้ฉากจบกันนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะก็ต้องขอล่ำลาไปก่อนแล้วกันเนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่จบที่ดีมาก <laughs> ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ โอเคแยก